การลงทะเบียนจองรับวัคซีนโควิดแต่ลงทะเบียนหมอพร้อมไม่สำเร็จ กรณีผู้ที่รักษาประจำที่โรงพยาบาลอุดรธานี มีแนวทางปฏิบัติ สาม ข้อ ข้อใดข้อหนึ่ง ดังนี้ หนึ่ง ไปลงทะเบียนกับอสม หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล หรือศูนย์สุขภาพชุมชนใกล้บ้าน สอง ลงทะเบียนที่ชั้นหนึ่ง หน้าบันไดเลื่อน ตึกอำนวยการ โรงพยาบาลอุดรธานี เฉพาะวันราชการ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกา สาม ลงทะเบียนด้วยตนเอง โดย สแกน คิว อาร์ Code หรือเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท ยู ดี Hospital เพื่อเป็นเพื่อนกับ ไลน์ Official โรงพยาบาลอุดรธานี สามจุดสอง กรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ สามจุดสาม รอ หนึ่งถึงสอง วันทำการ เพื่อให้รายชื่อของท่านอยู่ในทะเบียนผู้มีสิทธิ์ได้รับวัคซีนของทางราชการ สามจุดสี่ ลงทะเบียนเพื่อจองฉีดวัคซีนใน ไลน์ Official หมอพร้อม เลือกวัน เวลา และสถานที่ที่ท่านสะดวก มีข้อสงสัยการใช้หมอพร้อม โทร หนึ่งสี่สองสอง หรือ ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่เก้าสาม ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่เก้าห้า ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสี่เก้าเจ็ด หรือ ศูนย์สอง ห้าเก้าศูนย์ หนึ่งสองศูนย์หก สายด่วนโควิดโรงพยาบาลอุดรธานี ศูนย์หก ห้าสองสี่ศูนย์ หกห้าหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์หกสาม แปดแปดสองสี่ ศูนย์คอมพิวเตอร์โรงพยาบาลอุดรธานี ศูนย์สี่สอง สองหนึ่งห้า หนึ่งศูนย์ศูนย์ ต่อ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง